สิเพราะอย่างเธอมันไม่มีคนเอาไงล่ะ
มาแล้ว
ฉันมีคนเอาเยอะมาก แต่ฉันเก็บไว้ให้คนที่ดีที่สุดต่างหากล่ะไม่เหมือนเธอ
ใครวะคุ้นมากเลยอ่ะ เฮ้ยผมคุ้นมากเลยอ่ะใครวะ
ใครอ่ะหมั่นไส้มากเลยอ่ะ
ร้อนนี้ฟรีค่าไฟ 3 เดือนกับ Air Carrier 3 ดาว ถึง 31 พฤษภาคมนี้
เพราะความสุขไม่มีวันเกษียณ
มาให้ตาอุ้ม
คุณตาสู้สู้
ครั้งแรกของ Ensure Go ที่มี HMB พร้อมโปรตีนคุณภาพดี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ Ensure Go มี HMB
ร้อนนี้ฟรีค่าไฟ 3 เดือนกับ Air Carrier 3 ดาวถึง 31 พฤษภาคมนี้ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
อยากผิวดู bright นี่เลย คูสีซุปเปอร์สวย ดู bright เช้าด้วยนีเวียซุปเปอร์ซีมีวิตามินซีเข้มข้น 50 เท่า ผสาน SPF 50 และ CNE ช่วยบำรุงลึกตอนเย็น ผิวดูใสฉ่ำเด้ง ช่วยปกป้องและบำรุงเช้าเย็น ผิวดู bright ใน 7 วัน
อยากซื้อรถมือสองดีๆสักคัน
ลอง Cars 24 รถคุณภาพดีกว่า 800 คัน และเช็คโดยผู้เชี่ยวชาญ เลือกคันที่ชอบ ทดลองขับฟรี รับประกันคืนเงินใน 7 วัน Cars 24 โหลดเลย
ชีวิตก็เหมือนกาแฟ หอม สดชื่นกันบ้าง เลือกเนสกาแฟอเมริกาโน่
อกหักกะเด้
ไม่มีเธอยืนอยู่อีกแล้ว
Feel มันใช่ ฟังเมื่อไหร่ก็ Spotify โหลดแอปฟรี
กลิ่นปากบุก ต้องดาลี่เฟรชโปรเทคใหม่ ผสาน zinc citrate พิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญ ช่วยลดกลิ่นปากนาน 12 ชั่วโมง ลดกลิ่นปากยาวนาน
ต้องดาลี่ทั้งสองสูตร
เราเคยเจอกันไหมคะ
ถ้ายิ่งรู้จักจะยิ่งรักเธอนะครับ
นึกนานองค์นี้ใช้ไม่ได้ เชิญอีกองค์หนึ่งลงดีกว่า โอเค
เขาเป็นคนรู้จัก
เต้นเก่งมาก
ที่ทำไปเหนื่อยทั้งหมดเนี่ยต้องรู้แล้วนะคะ
ในร้องข้ามกำแพง
มิติใหม่ของการกินโยเกิร์ตเนื้อเข้มข้นแต่ดื่มได้ ใหม่เมจิบัลแกเรีย มีจุลินทรีย์ดี โยเกิร์ตดื่มได้ ดื่มง่าย ดื่มเมจิบัลแกเรีย ดื่มเลย
ความร้อน อากาศแปรปรวน ช่วยปกป้องบ้านด้วยสีเบเยอร์คูลไดมอนด์ชิลที่มีทั้ง Ceramic Cooling และ Diamond Bond Technology กันความร้อนคงความสวยทนนานกว่า 15 ปี สีเบเยอร์คูลไดมอนด์ชิล มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา